เพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆอยู่ใส่เนาะเพื่อนๆถ้าเปิดเจอยายกะเบิ่งยายนี่เด้อมื้อนี้ยายมีของดีให้เบิ่งเด้ อยู่ดีๆก็มาให้ยายเห็นอีกเนาะอยู่ดีๆก็อยู่บ้านซื่อๆก็มีคนนำมาให้สิ่งนี้สิ่งมีโชคมีลาภเพื่อนๆมาเบิ่งนำกันเด้อนี่เออ มื้อเช้านี่เนาะ เมื่อตะกี้นี่เนาะเออยายก็นั่งอยู่หน้าบ้าน เขาถือมาให้ของดีพี่น้องเพื่อนๆเออ มาเบิ่งนำกันเด้อ ใกล้แล้วนี่ยายมีแป้งมาด้วยวันนี้ <laughs> ยายมีแป้งมาด้วยมาดูนำกันเด้อของดีนะเออ ตามมาดูเด้อตาเด้อของดีเด้อเออจะให้เพื่อนๆดูนี่ถ้าอยากอยากมีโชคมีลาภมาเบิ่งวันนี้ได้ยายได้ของดี
ไหน อย่าทาอย่าทาแป้ง
อย่าอย่าบ่ทาแป้งดิตา
บ่ตามให้ทาแป้ง
โอ้เขาว่าบ่ให้ทาแป้ง
โอ้ อืม
มาดูมาดูของดีพี่น้องมาดู
ไหนปล่อยเพิ่นเดินดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่เอาใส่นี่ มาดูของดีก่อนเด้อนี่ยายได้มา
โอ้ดูนคอเพิ่นยาวเลยเด้พุ่น
อ่ะยกยก
เออ
เออ <laughs> หันมานี่ยายได้ของดีมาอีกแล
เด้อ เอ้อ
วมาให้เพื่อนๆเบิ่งมาดูนำกันเด้อ
เห็นบ่ อืม
เพื่อมีโชคมีลาภตอนตอนนั้นเห็นบ่ ตอนนั้นก็มีคนนำมาให้มือนี่ก็มาอีกนี่นี่มานี่ของดีมาเบิ่งนำกัน
มื้อมื้อนั้นเต่างับมื้อนี้เต่าเพชรเด้อพุ่นโอ้ด้วยคอออกเต่าเพชร
เอออันนี้เตาอะไรนะ เตาเพชรว่าสั้นเออเดี๋ยวจะพามาดูเนาะเออ
มื้อนั้นเต่างับ โดนคอยาวเบิ่งอืมเออระวังกัดเด้
เออคอยาวเตะตา เออเบิ่งเบิ่งมันยังยายจับเบิ่งดูดู
จับห่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนตา
อืม
<laughs> ดื้อ
กำลังดื้อเนาะ
นี่ได้มาแล้วได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้วอยู่บ้านซื่อๆเมื่อเช้าก็มีคนนำมาให้อย่าดื้อเด้ออย่าดื้ออยู่เฉยๆ ให้ เอฟ ซี ให้เขาดูมีโชคมีลาภแน่อย่าดื้อนะอย่าเอาปากออกมาเด้อยายก็ย้าน
ไม่ให้เอาออกทางไหนเนาะ
เอออยู่ซื่อๆเห็นบ่อยู่ซื่อๆบอกให้อยู่ซื่อๆก็นิ่งเลยเห็นบ่ <laughs> ดูดูหลังพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบเออแบบวางให้เขาดูในกะละมังเนาะเออเขาดื้อดื้อเด้อยายจะบอกว่าเขามาจากไหนเออ มีคนนำมาให้เมื่อเช้าเนี่ยก็ว่ากำลังลงจากเขามาอยู่กลางถนนนี่นี่มาอยู่กลางถนนเขานู่นเขาหนองจอก เออก็บอกว่ายายเขากลัว
อืม
รถจะเหยียบเขาเลยเอามาให้ยาย เอามาให้ใครบ่เอามาเอามาให้ยายเนาะ ก็ดีตัว
อืม
<laughs> นี่เดี๋ยวจะให้เบิ้ง
อืม
เออแต่ว่าดื้อดื้ออันนี้เป็นเตาเพชรเขาว่าเตาเพชรพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
อืม
มีบอนี่มีโชคมีลาภนำกันเด้องวดที่แล้วเนาะได้เตามา ยายก็ลืมบอกว่า
ระวังนะ
อุ้ยคอยาวแต่
ดูคอด้วย
คอยาวแท้เอ้ยเนาะดื้อแท้แน่เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยเล็บกับพ่อเล็บดูบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าให้เขาดูก่อนโชคลาภก่อนเออดูก่อนอ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อืมเด็กเด็กคอยเขาเบิก อืมเอออย่าไปนอนตะแคงนะเว้ย
เอ อเอออ่ะเอ
เออ
อนั่นเห็นบ่อ่ะ นะ <laughs> ดูเห็นบ่เห็นบ่เออเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจะเอากล้องลงมาเนาะ
อืม
ตาเอาแป้งทาไปหยังตา
ยายาบ่ต้องท้าเพิ่นดอก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะดูให้เขาดูก่อนนี่ว่ามีโชคมีลาภอย่าคอยาวเด้อยายย่าน
อืม คนมีโชคมีลาภก็มองเห็นเอง
อืมเขา
อย่าเอาไปไกลมือนั่นน่ะบอกบ่ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน
กัดบ่ปล่อยหรอกเดี๋ยวจะบอกให้
เนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพิ่นดูก่อนอ่ะเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่เห็นบ่เด้อเนี่ยเดี๋ยว
ไผมีโชคก็เห็นไผบ่มีโชคก็บ่เห็นนะ
เออเอาหันลายนี้อีก หันลายนี้อีกทองโอ้ยเดี๋ยวเอาลงกะละมังก่อนเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดู
ยาย
อืม
ตาตีบ่เป็นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเอากล้องลงมาก่อนเนาะ กล้องอยู่วันนี้มันไม่ค่อยเห็นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ
เดี๋ยวจะให้ย่างน้ำดินจักหน่อยแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเด้อ
อืม
พี่น้อง
เอา
ทาแป้งก่อน
โอ้เห็นเลขยัง
<laughs>
เห็นยัง
ก็ดื้อก็ต้องให้อยู่ในกะละมังเนาะ
เอาอีกบ่
เดี๋ยว เอออย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนเอาใส่อีกทาอีกทาอีก
บ่ขึ้น
ใครเห็นละใครเห็นละ
อืม อืม
<laughs> ขออนุญาตเด้
ขออนุญาตได้หลายเลย
อ ขออนุญาต
บ่อยากจะทาหรอก
แป้งน้ำอบน้ำหอมเดี๋ยว
อืม ทาน้ำหอมให้
เออเอามือออกตา
อืม
เดี๋ยวเด้อ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออโอ้อย่างดื้อเลยเด้อ มีเลขไหมมีเลขไหม ยายดูก่อน ขึ้นไปไหนเอา ถ้าปล่อยก็ไปรีบเลยเดี๋ยวต้องดูก่อน
กินไม่ได้หรอกกะละมังมื่น
อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยเลขเห็นเลขไหม ไอ้เขาดูก่อนเนาะขออนุญาต ดูดูด
อืมู
มีไหม
ไผตาดีก็ได้ไผมีโชคมีหยังก็ได้
อืม นี่ถ่ายอะไรนี่อีก
เอาทั้งท้องอีกบ่
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท้องท้องด้วยตา
เอาดู
<laughs> อ่าดูคน
ดูอยู่
<laughs>
เห็นบ่หวยเห็นบ่
ดูคนจับเดี๋ยวเดี๋ยวทาง เดี๋ยวเดี๋ยว เอามือออกตา เอามือออก
อืม
โอ้ตาจะทาทั้งท้องก่อนดิ
เอาดูดูเห็นบ่
อืมบ่เห็นเลยสัน
มันเดินดีแค่อืม
มีคนเห็นบ่เนาะ
อืม เนี่ยเบิ่งเอาเด้อ อ้าวเดี๋ยวจะทาทั้งท้องให้เบิ่ง
เออทาทั้งท้องดิทางนี้คือบ่เห็นหรือตาไฟดี ตายายบ่ค่อยดีเนาะ
ตาตาบ่
มันใกล้ละเด้เนาะใกล้มือแล้วก็จักจังใดมีคนเอามาให้
ตาตาบ่เรียนหวยมันแหละ
เออ
อืม
พอพอตา
อืม
เออทานนี่นะปูดปาดไปนี่เออพอตาพอพอพอ
ตากระย่านกัดตัวเนาะ เนาะ
<laughs> ไหนดูก่อนที่วันนี่เออหงายถึงสละ
อืม อืม
เอาพอ
อืม
ดูดิ
อ้าว
ดูทองก่อนดูทองก่อน
พุ่นอ่ะอ้าปากบออยู่พุ่น
เดี๋ยวเด้อ จะให้ดูมีไหม นี
เนาะ
่ เอ เห็นบ่เนาะ เดี๋ยว แกงดูสักหน่อยสิ
อืม
เออเดี๋ยวอันนี้ก่อน
ตากระย่านตัวเนาะพุ่นดีคอ
อืมคือบ่เห็นเนาะ
โอ้ย ดื้อเถอะเว้ย เออ <laughs> ดื้อพุ่นเว้ย
เอา <laughs> เอาวางวางบ่นี่วาง
อืม อืม
เดี๋ยวดูเฉยๆบ่นี่ ดูข้างหลังดีกว่า ดูข้างหลังดีกว่า ขอนี่เด้อ
ลูกหลานขอโชคขอลาภนะ
เต่าน้อยเต่าน้อยยายขอเบิ่งแน่
อืม
ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่เดี๋ยว
อืม
เอออย่าดิ้นนะดูลายนี้ก่อน
เอา
อย่าดิ้นนะ
อืม
เออนี่ดูก่อนอ่านดูอีกแล้ว
อืม
อยู่เฉยๆเฉยๆ
อืมอย่าจับ ดูซื่อๆนะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
อยู่ซื่อ
เอ๊ะ
อยู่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  นอนอยู่อืม
เอาไปไปเอออยู่ซื่อๆ
อยู่เฉยๆ
เอามือมองมือออกไปเรื่อยๆเอามือออก ไหน เออบ่เห็นเนาะ
อืม
บ่เห็นเลย
ไผมาเขียนให้เนาะบ่แม่น ปู เต่า ไปจับไก่บอกเจ้าบ่ฟังเลย
เออ นี่ล่ะ
นี่เจ็ดนะ
ฮะ
เจ็ดสามเด้อซื้อรถงวดนี้ <laughs> ตา
อย่ามาพูด
ตาบ่เคยเล่นหวยแต่
อย่ามาพูดอย่าพูดอย่าพูด
ตาลองอันนี้ซื้อ มันคือเนาะ ตาบ่ค่อยดีนะมั้ง
บ่เห็น เบิ่งบ่เห็นบ่พี่น้องให้ยายให้เบิ่งแล้วเด้อนี่เบิ่งเอาเองนี่ เดี๋ยวจะว่าบ่ให้เบิ่ง เออ แต่ยาย
เบิ่งเอาเองเยอะ
อืม จักอยู่ตรงไหน มีบ่ เออบ่เห็น ไปไปคอยาว เอออยู่เฉยๆอ่าน เฉยๆไม่อยู่เลย ดูอีกรอบนึงที่ตา
อ้าว
เออดูอีกรอบนึงยังสั้นแหละ เดี๋ยวเด้อ ดู
อืม
ดูก่อนนะคะ
อืม
ขอสัก ตัวเถอะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนตั้ง
ตัวเดียวที่ซื้อถือ
ตัว ดูตั้งแต่หัวจน
จะโหลดเท้า
เออ เอ้ยเนี่ย <laughs> โอ้เนาะ
เล็บยังคมเลย คุณ
เอ้
คุณ
น่ะน่าอ่า
อ้าอ้าอ้าปากจะกัดแล้ว
อ่า อะไรเนาะ
ฟัน
ขอโชคนี้ เอออ้าปากอีหยังเนาะ
เดี๋ยวตายพาไป
ปาก
ตายพาไปปล่อยบ่อไง
เดี๋ยว โอ้ เอาปล่อยลงตา
อืม เอาข้างหลัง
ข้างหลังดู
อืม
เออข้างหลังระวังเด้อ
อืม อืม
<laughs> เอ้ยเนาะ
อืม
ข้างหลังก็ได้ เอ ข้างหลังก็ไม่มี
จับให้นั่งอยู่ดีๆเป็นหยัง
หลังก็ไม่มีอะไรดูเด้อพี่น้อง นั่นดูข้างหลังก็ไม่มีอะไร
แป้งกระทะขาวอกโลกเลย
แป้งกับตาขาวน้ำหอมเอ้ย นั้น ถ้าตาดีกับเบิ่งกันเด้อ
โอ้ คือจะเหนื่อยแท้หอบแฮกๆเลยพุ่น
เออ
เหนื่อยเด้
เออ
อ่ะ
เอาแค่นี้ก่อนนะตาเนาะ
อืม
เอาวาง วาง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  เขาเอิ้นเขาเอิ้นเต่าเพชรมันบ่
อืม
เออ
ตัวใหญ่ทำนี่อ่ะ
เอาลองลองวางในดินดูตา
เจ้าเอาไอ้นี่ออก เดินไปทางไหนวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเลาะนี่แหละ
อืม
วางในดินแล้วอ่า ว้า <laughs> จิบหากันเนาะ
อืม
กันกระย่านตัว
อ้าว
เออไปทางโน้นไปทางโน้น
ชายชาย มาไปเว้ย
อ่าอยู่ในดินแล้วนะ เออนั่นแหละอยู่ในดินแล้วเนี่ยเอา เออ เอาไปไป
อืมชายเถอะ
เออไปแล้ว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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ชายตาม โย <laughs>
ไปอย่าเพิ่งจับ ไปแล้วไปแล้ว
อืมอืมอืม
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นได้ปะเอ้าเอา
เอา เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืม อืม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 
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วคุณไปแล้ว
อืม อืม อืม
อ่าไปไป
อืมอืม
เอา
เอาเอา
เออ
เออ เก่งวะ
เก่งเว้ยเก่งเว้ยไหนอ่ะโชว์หน่อยที
นี่
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อย แค่นี้ละเด้อจ้า
อืม
เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยว ยายจะบอกว่า งวดก่อนเนาะอันนี้มันอยู่ในทางอาจจะขึ้นแต้มหนึ่งเด้อพี่น้อง บอ ตอนนั้น อยู่อะไรเก้าสี่เนาะ อันนี้มันอยู่ในทางอาจจะเป็นเก้าห้าก็ได้เนาะ
อืม
<laughs> แค่นี้เด้อพี่น้อง
อืมอย่างยาย
เก็บตาล
เก็บตัน
นี่ตาลเออนี่
อืม
โอ้ตาลตา
อืม
เออจะเอาไปทำขนมตาลเดี๋ยว
อืม
โอ้นี่หน่วยใหญ่
เออ
โอ้ หน่วยใหญ่แท้
อืม
โอ้
ได้ยักหน่วยแล้ว
โอ้เอากี่หน่วยตาเนี่ย
สามสี่หน่วยก็พอบ้าง
อู้ยางหอมเลยนี่ ยางหอมเลย
อืม
อืมเอาไปทำขนมตาลเนาะ
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกหน่วยนึง
อืม
โอ้ลมนี่ค่ะ โอ้ตาลเนี่ยโอ้ <laughs> เอามันหลายๆหน่วยเนาะ
อืม
นี่พี่น้องเออเดี๋ยวจะเอาไปทำขนมตาลกินเนาะ
เออ
เออเอาใส่รถตา
อืมเอาใส่เถอะ
เออ เออ
หาเบิ่งน้ำพุ่นอีกอยู่
โอ้หลายแท้ โอ้นี่อีกดู น้อย
อืม เอาลูกใหญ่ๆมัน โอ้ไปไกลชื่อ
พอแล้วนะ เออ
เนี่ยในป่าเนี่ย
เนี่ย ผู้หลายเหรอ
นี่ป่าตรงนี้
ก็เห็นมีใครมาเก็บเนาะ
อืม
โอ้ เอาแค่นี้ก็พอละตาเอ้ย
เอออ่ะเบิดแล้วเจ้
หลายแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
<laughs> มันหอมหอมเนาะ
อืม
เอาไปทำขนมตาลกินว่ะ
อืม
นี่ได้ทั้งหลาย
อืม
เออแค่นี้แหละตา